สวัสดียามเช้าค่ะทุกๆคน มันบ่แม่นยามเช้าแล้วล่ะค่ะบ่แล้วก็ตอนนี้ก็บ่ายหนึ่งโมงจะบ่ายสองแล้วนะคะ ยายกรมาซิดปลาพี่น้อง วันนี้น้ำนิ่งค่ะเห็นไหมคะ น้ำนิ่งมากเลยนะคะ น้ำนิ่งอากาศดีนะคะไม่ถึงกับหนาว ยายกรสิมาหาปลาไปเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง มาซิดเอาปลาเพชรปลาแดกเนาะจ้ะ บรรยากาศข้างห้วยพี่น้อง เมฆหมอก วันนี้เมฆหมอกเยอะพี่น้องดูสิคะนะ มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เมฆหมอกเยอะมากนะคะ มีหุ่นป่าบ่ดอกพี่น้องห้วยนี่เงียบเงียบ เนาะค่ะ ฝูงเป็ดป่ากันหลายแถบนี้ เอาอีก่อนไปลุ้นเบิ่งเป็ดก่อนนะจ้า พาพี่น้องชมบรรยากาศ ทุ่ง ทุ่งนาที่ยายกรมา ตกปลานะคะ อันนี้เป็น แปลงถั่วพี่น้อง แปลงถั่ว ของ ของฝรั่งเขาเนาะจ้ะ เอ้ยสิขึ้นได้บ่ล่ะนี่ คือสั้นแต่สิก่อนสิขึ้นได้บ่นี่พี่น้อง โอ้ยขึ้นบ่ได้พี่น้องไปหาหมองขึ้น ขึ้นมาได้แล้วพี่น้อง โอ้โห พี่น้องมองไม่เห็นอะไรเลย นะคะ ทุ่งนาเต็มไปด้วยเมฆหมอกพี่น้อง ตอนนี้ บ่ายสองแล้วนะคะ บรรยากาศ ทุ่งนา ที่ยายกรมา ตกปลานะคะเพื่อนๆปูนปองสบอยจะผลมองยายกรสิดปลา อ่าเงียบแห้ง แต่ว่าบ่หนาวได้ค่ะพี่น้องบ่หนาว แต่ว่า ขี่ฟ้าขี่เมฆจังไหนมา มืดมั่วขัวนัวอยู่อุบาทเป็นอายเป็นหยังไปเบิดอโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ยถ้ามีปลานี่ ได้เด้ค่ะ อันบ่ได้หมองนี้เดี๋ยวยายกรสิย้ายไป หลังบ้านของเพื่อนบ้านพุ่นละเนาะจ้ะ แต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกเพราะว่า มันเป็นบริเวณบ้านเขาเจ้าเนาะยายกรเกรงใจจ้ะ ได้ปลายายกรก็จังสิให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้มันเป็นทงนางสิบ่เป็นหยังจ้ะ ชมบรรยากาศ สุดยอดเลยบรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศ พี่น้อง ถ่ายธงให้หน้าให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่แหละค่ะบรรยากาศ หน้าหนาวของยุโรปเนาะค่ะ ปกติหิมะมันก็มาเราได้หละจ้ะนี่ แต่นี้มันไม่มาปีนี้นะคะ ก็เห็น ปรากฏการณ์ ขี้ฟ้าโหมดขวนวงสิแหละพี่น้องเอ้ย เอา อย่างมาเบิง เบ็ดมีแนวตอดเราไป โอ้ยเพิ่น เงียบนะพี่น้อง นี่ค่ะ เงียบพี่น้องเอ๋ย น้ำนิ่งแล้วก็แล้วเนาะ ว่านี่น้ำมันตีคลื่นคลื่นคลื่นแห้งๆเยก่อนก็ว่ามาลองมันก็น้ำมันมีบ่ว่าซั่น เมื่อวานนี่บ่กิน มื้อนี้น้ำนิ่งนะคะนิ่งมากเลย นะคะ ถ้าบ่ได้มื้อนี้บ่ได้จักมือพี่น้องป่าอยู่นี่ นะคะก็แสดงว่า ป่ามันบ่มีเนาะจ้ะ โอ้งัวพี่น้อง ถ้าบ่ทายเยอะๆก่อนสิไปสิหลังบ้าน ไปแล้วจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องฝีมือยายก่อนมื้อนี้เนาะจ้า ผลงานไปตกปลาสองชั่วโมงพี่น้อง ที่ก่อนจะมาเฮ็ดปลาแดกค่ะ วันนี้ก็ได้ปลาแดกสมใจนะคะสะสมมื้อนั้นมื้อนี้ก็สิได้เป็นปลาแดกพี่น้องตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้องดู โอ้ยมาเอาไปทอดไปลาบด้วยพี่น้อง ที่ก่อนได้ปลาตัวใหญ่เลยค่ะนะ สดๆจาก น้ำห้วยนะพี่น้องนะ โอ้ย ไม่ยิ่งหากินพี่น้องมาสร้างหากินเป็นแท้ยายก่อน อยู่เมืองไทยยายก่อนหาบ่เป็นได้ค่ะ บ่เคยหาบ่เคยสิดป่ามาอยู่นี่ผัวสอนให้พี่น้อง พ่อสิดได้ละมันพี่น้องมันนี่ นะคะ นี่เอาไปเฮ็ดปลาแดกพี่น้องเอ้ย ตัวงามๆสดๆมึงดูค่ะ ขอโอกาสไปคั่วปลาก่อนเด้อจ้ะเด้อไปคั่วปลาเฮ็ดปลาแดกก่อนเด้อจ้า ค่ะพี่น้อง ยี่ก่อนไปซีดปลานะมาเฮ็ดปลาแดกนะคะผลสุดท้ายยี่ก่อนก็ได้ปลามาเนาะจ้ะ ไปได้หลังบ้านเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ไอ้ที่ยี่ก่อนไปซีดอยู่ห้วยนะคะพี่น้องบ่ได้จักโตพี่น้องเงียบนะคะ ยี่ก่อนซีดเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก่อนใส่เกลือแล้วยี่ก่อนก็สิใส่ข้าวมักมักไว้นะคะอันนี้คือข้าวสวยนะคะ ยี่ก่อนสิมักไว้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ แล้วยี่ก่อนจังสิ จังสิเอามา ขัวข้าวคั่วใส่พี่น้อง นะคะ พี่น้องเอ้ยมาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ เฮ็ดปลาแดกเนาะค่ะ นะคะ มักใส่กันไว้ข้าวเจ้ามะลิหอมๆพี่น้อง หลังจากสองอาทิตย์ไปแล้วเนาะค่ะ เราจังมาขัวข้าวคั่วใส่ แล้วก็ปิดไว้ หกเดือนข้างหน้าเจ็ดเดือนเราก็สิมีปลาแดกบองกินพี่น้องก็สิสามารถเอาไปทำ แจ่วบองได้นะคะ เอาไป ออมใส่แกงใส่หยังนะคะ ล้วนแต่ประโยชน์ทั้งนั้นพี่น้อง นะคะ ตัดหัวออกอย่างดีพี่น้องปลาร้ายายกรสวยมากนะคะ ตัดหัวออกนะคะ คีบหน้าคีบหลังออกให้หมดเลยนะฮะ นี่ก่อนที่ใส่เกลืออีกจักหน่อยกันเด้อ เติมเกลือนิดหน่อยสิ นะคะ บ่มีเกลือไอโอดีนเอ้ยบ่มีเกลือหมักเม็กบ้านเฮาใส่ดอกพี่น้องยายกรก็ใส่เกลือ ไอโอดีนนี่ละพี่น้อง อืม นี่ค่ะพี่น้อง เข้ากันแล้ว ว่าที่นี่ก็สิเอามาใส่ถังนี้ไว้พี่น้องนี่ ที่อยู่ในถังนี้ก็ ที่รอบ ก่อนหน้านี้ที่ยายกรได้มานะคะ เอาลงไปเลยพี่น้องที่นี่ นี่ เทลงไปเลยจ้ามักใส่ถังไปเลยพี่น้อง มักไว้ละค่ะบัดที่นี่ นี่นะคะ นี่พี่น้อง ยายกรได้ปลาร้าสิเต็มถังแล้วเด้อค่ะนี่ ยายกรว่าไปอีกรอบนึงยายกรก็สิเต็มถังแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อืม อืม ที่นี่ เฮ็ดไว้แน่นๆเลยพี่น้อง ค่ะ อืม อืมค่ะ โอเคพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ปิดฝาไว้เลยพี่น้องนี่เลยนะคะปลาร้าของยายกร เกลือโรยหนาจักหน่อยก็ได้ แต่ย่านบ่พอเนาะ นี่ ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ปลาแดก มักใบนี้สองอาทิตย์นะคะ หลังจากนั้น มาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งนะคะยี่ก่อนจะครัวครัวไส้พี่น้อง ปุ่นทั้งบักใหญ่ถ้าเต็มทั้งนี้ยี่ก่อนจะได้ปลาร้าห้ากิโลขันต่ำนะคะ พี่น้อง โอเคนะคะ สุดยอดเลยพี่น้องฝีมือยี่ก่อนรวนๆนะคะหาปลาแดกกินเองพี่น้อง ไปแล้วจ้า เอา มือมือเปียกปิดกล้องก็ได้ชิด เอา พี่น้องมันกล้องยี่ก่อนบ่ปิดเดี๋ยวแล้วจ้า มือยี่ก่อนมันเปียกเปียกหรืออย่างไร ปิด